ก็คือผมอ่ะเปิดร้านก่อน
ร้านจักรยานเนี่ย
ใช่พอร้านมันอยู่ได้อะ ก็ไปบอกพ่อว่า ผมจะเลิกขับสิบล้อ ก่อนหน้านี้ก็ทำอาชีพขับสิบล้อเพราะว่าไม่ได้เรียนหนังสือที่บ้านก็ พ่อขับสิบล้อตั้งแต่ก็เลย ผันชีวิตตัวเองไปขับรถ สิบล้อใช้เวลา10 ปีกับสิบล้อ
ชีวิตอะอยู่หลังพวงมาลัยละ
ใช่ใช่
อยู่หลังพวงมาลัยขับสิบล้อนะแล้วก็อะไรมันทำให้กลับ
ใช่
มาสู่
จักรยานเหรอ
จักรยานเออ
จะตายเขาแหละออเดอร์แกเยอะ โรงพยาบาลมุมลุงเยอะครับผม เอาเบอร์โทรป่ะครับ 087 ครับ
ฮะ089
ได้ยังผมจะไปซื้อของอยู่ เป๋ลองเอา5 กิโลไหมพี่5 กิโลผมว่านะ
ดูแล้วใช่ไหมดูแล้วใช่ไหม
ครับครับ ผู้รับชื่อคุณประพฤติวรสารครับ
ประพฤติพานสาร
วรสาร
คือจักรยานเนี่ยเราชอบอยู่แล้ว แต่ว่าบังเอิญตอนไปเชียงกงอ่ะคือที่เชียงกงก็คือเป็นแหล่งซื้ออะไหล่สิบล้อเพราะเรามีสิบล้อเองเนี่ยเราก็จะไปซื้ออะไหล่สำรองมาเก็บไว้เพื่อเวลารถเสียเราจะได้ไม่โดนขายของราคาแพงอะไรเงี้ยจะไปซื้อจนไปรู้จักเฮียคนนำเข้าอะไหล่มือสองญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
นั่นแหละเราก็ไปช่วยเขาลงของอะไรเงี้ย ก็ได้ไปเจอจักรยานอะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อมาขี่ว่าเราชอบจักรยานอยู่แล้วไปซื้อมาขี่ เออมันมีอะไรแบบลึกเยอะให้เราไปค้นกับพวกรถญี่ปุ่นมีแบบระบบสายพานระบบเกียร์ดุมระบบอะไรเงี้ย ก็เลย ชอบมันชอบมันตรงนั้นอีกครั้งหนึ่ง จักรยานนี่มันทำให้เราแบบ เข้าถึงสถานที่หนึ่งสิ่งแรกคือสถานที่ ทำให้เราเข้าใจตัวเองด้วยบางทีแบบเราปั่นแล้วก็ในช่วงจังหวะช่วงเครียดหรือว่าช่วงอะไรของเราอ่ะ เรามีเวลาแบบคิดอะไรอ่ะบนหลังอานอ่ะ เยอะมาก เปิดร้านผมว่าน่าจะมีประมาณเกือบจะ10 ปีแล้วนะ8-9 ปีนี่มีเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าไม่เคยนับเพราะว่าตอนเราทำเราไม่ได้มองถึงว่ามันเป็นธุรกิจที่เราต้องนับหยุดคุ้มทุนหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ได้คิดตรงนี้เลยเพราะเราไม่เคยทำบัญชีแบบ ได้กำไรขาดทุนกำไรอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราได้กำไรจากการใช้จักรยาน ได้กำไรคือความสุขที่เรา ได้ทำรถจักรยานดีๆให้คนใช้แล้วมีความสุขอันนี้ผมจะซีเรียสมากเลยนะใครซื้อจักรยานไปอ่ะแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขเนี่ย ค่อนข้างที่จะคิดมากแต่ถ้าคนไหนซื้อไปแล้วมีความสุขเนี่ย เราถือว่าเป็นกำไรที่มันมีมา ได้ครับผมแล้วเดี๋ยวเย็นๆมา ทานไม่ทานยังไงผมโทรบอกแต่ว่าจะให้ทาน ได้ครับพี่ ไอ้สิ่งที่มันเป็น กำไรในการดำรงชีวิตก็คือรายได้ที่มันดำรงชีวิตมันก็ส่วนนั้นถ้ามันไม่ติดลบอ่ะก็ยังอยากจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะพวกนี้จะโทรกลับมาปรึกษาจะ โทรมาบอกเล่าอะไรเงี้ยเนี่ยผมว่าเนี่ยเป็นความสำเร็จที่เราได้ทำรถดีๆให้เขาเพราะว่าถ้าเขาเสียความรู้สึกแล้วเขาผิดหวังเนี่ยเขาจะไม่โทรกลับมาไม่เล่าสิ่งที่เขาไปสิ่งที่เขาโดนหมาไล่อะไรเงี้ยหลายๆคนเขาจะโทรมาอะไรเงี้ย สนุก
ทิ้งไว้บ้างทิ้งไว้ที่เจวีค่อยมาเอา
ก็เรียกไงมันเป็น เรทของเราว่าเราสำเร็จนะไม่ใช่ว่าแค่เปิดร้านทำรถขายแล้วก็ ขายได้ก็คือจบมันไม่ใช่นะ ขายได้แล้วเขาไปปั่นจริงแล้วก็มีความสุขปลอดภัยอันนี้คือเป็นการปิดดีลคือว่า มันจบ
อืม
อันนี้สำคัญ
ทำไมถึงเลือกส่งโดยรถไฟอ่ะ
อย่างเราเวลาเราปั่นจักรยานอย่างเงี้ยเราก็จะใช้รถไฟนี่แหละ ขนส่งไปลงตามทางที่เราจะปั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออก็ส่งรถไฟดีกว่าอะไร
อืม
ความเคยชินมั้ง